เขาเล่นเบลนะพี่
อืม
แย่แล้วกูซุนอีกแล้ว
โอ้ยด่านนี้ซาด้วยเราเล่นข้างล่างนะเฮ้ยมดมันไต่เหี้ยอะไรนักหนาไว้ค่ะบ้านเรามีเครื่อง
โอเคโอเคเปิดทูบลงมาให้
ไม่ยามเปิดแหละ
ฮะ
ยามมันเปิดแล้ว
อ๋อโอเค
โอเคเครื่องหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งพูดผิด
เออเออเอ้ยแล้วพี่พี่เปิดอะไร
เปิดตะปู
อ๋อ
ออกไปข้างหน้าเลยไปบันไดเลยก็ได้ดีปะ
ยำยำ อย่าไปยุ่งกับฉันล่ะกระโดดแล้วพี่ไปละอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ย
เอ้าแล้วยามมันเอาอ๋อ
ยามโดนแล้ว
อืม
อยู่กับยามโอ้มึงล่ากมางี้กูจุดเสร็จปะเนี่ยโอเคโอเคเสร็จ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 ฉันจะฟาร์มสู้
สวดเถอะจริง <laughs> เพื่อนไม่น่าช่วยสู้ได้แค่นั้นแหละ
ไปพี่ไปสวดในในคนให้นะ
เออเออสวดเลยสวดเลยตั้งเครื่องก่อนแป๊บนึง
อืมแป๊บนึงแม่งไม่มีของเล่นเลยแถวเนี้ย
เพื่อนมันเพื่อนมันเป็นนะเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
ทำอะไรกันวะอืมแซดเลยกู <laughs>
โอ้ยอะไรขำอะไร
มันทิ้งอย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกันสิครับ
ฟาร์มของสู้กันฟาร์มของสู้กัน
อย่าทิ้งกันสิครับ
<laughs> ฟาร์มของสู้แป๊บพี่ เครื่องเก้าเก้าหนึ่งนะ
มันจุกอยู่แถวนี้เหรอวะ
อ๋อจุกอยู่กลาง
ชุบละ ไม่ชุบไม่ได้ ต้องชุบ
เอาเขาไม่ตีฉัน เก็บกูไว้สุดท้ายสินะ
โอ้ยาม
นี่ไม่มีใครสวด
โอ้สวดให้หน่อย จะฟาร์มเพื่อ
เออกำลังจะไปกำลังไป มันอยู่แถวนั้นน่ะสวดยังไงอ่ะ
ก็ไปสวดข้างล่างดีตะปูไปดิหาตะปูหน่อย
ครับ
โอ้ยเฮียเอ้ย
เจอตะปูแล้วครับพี่
ไม่ให้พี่ไปถึงวิญญาณวะ ลงไปข้างล่าง ลงไปแล้วนะ
อุ้ยเหม่งจริง จะทำฉัน
โอ้ พวกเรามึงมักชอบกลับมานะไอ้เหี้ย
จะเปิดทูบเอา
กูต่อย
ยังพัฒนะภะกะสัจจะ สพเพทวา
คือกูแซดสุดเลยอะ
ทำไมพี่
วาร์ปตาม กูแซดสุดตรงแม่งจุกตรงกูนี่แหละสวดไม่ได้สักทีเนี่ย
สวดกลางล่างให้ยัง
อืม
เพื่อนตาย
อืม คือถ้าสวดไม่เสร็จก็คือถือจุกไม่ได้นะ
เออเออเออ
อืม ชิ้นนี้แม่งโหดชิบหาย
ห้าสิบแล้วพี่เครื่องล่าง
โอเค เครื่องพี่แปดสิบละ
โอ้มาหาฉันแล้วมาหาฉันแล้ว
ไม่เป็นไรจุกถ่วงไปพากลับไปโดดบ้านเราอะเรื่อยๆอะ
แต่ว่าเราไม่ได้อ้าว แต่ว่าเราไม่ได้ อ๋อแต่ฉันเห็นสตามิน่าเดี๋ยวรอแป๊บ
จุกบ้านเราก็ไม่ได้เหรอ
โอ้กูวิ่งมาผีทำไมเนี่ย
กำลังมาสวดเพื่อนสวดอยู่อะ
เออเฟดเฟดเฟด
ทิ้งปะ
ยัง
อ๋อ
ไม่ทิ้งเอ๊ะอยู่ไหนวะไม่รู้ทิ้งมั้ง ทิ้งเหรอ
ไม่รู้ทิ้งหรือเปล่า
อยู่กลางแล้วเนี่ยอยู่กับพี่อะ
อืม
เท่าไหร่
แปดสิบ ดูให้หน่อยยืนดูให้หน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ฮะ
ยืนดูให้หน่อยว่ามันมาหรือเปล่า
โตอะระหะตัมสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวดให้
เออเอออยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อืม ก็น่าจะไหวอยู่มั้ง
เพื่อนเพื่อนกระโดดลงมาละ
วิชชาจาร โตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสาร
เท่าไหร่นะ
สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะ
โอเคเดี๋ยวไปติด
ไปติดในบ้านเลย
คะวะติ
เครื่องในให้
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิ
ได้พี่
ฟาร์มก่อนก็ได้นะนิดนึง
โกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ
อืมได้ เอ้า รอเพื่อนแดงก่อนค่อยติด
เออ
อ่ะพี่ประคำประคำอะไรวะ คำหนึ่ง
ประคำหนึ่ง
อืม
เขาอยู่ข้างบนหัวเรา
ฉันฉัน
อ๋อ
น้ำมนต์สามเลยลงรูไปละ โอ้ได้ยาใช้เลยนะพี่
ไม่ใช้ติดแล้วติดแล้วเนี่ย
พี่พี่ติดเลย
เพื่อนหน้าแดงแล้ว
โอเค โอเค ติดเลยติดเลย เพื่อนคนไทยเหรอเพื่อนไม่ใช่คนไทยนี่
เหรอ
อืม
มาละ
โอ้ผีอยู่กับฉันเลยไงล่ะ อ้ายตกใจหมด พี่เขาลงมาแล้วบ้านเราอ่ะ
อืม
กูไม่ให้เข้ากูไม่ให้เข้า
อ้อ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ตามกูหรือเปล่าไม่ตามนะ ถ้าไม่ตามจะขึ้นไปใช้ยา น้ำแดงไงล่ะ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
พี่เล่นไปก่อนฟาร์มให้
เปิดประตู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 ออกออกออกแกก็ต้องออก
ฉันไปเปิดประตูบนผีเลยนะฉันออกไปนะ
ไล่คนอื่นละ
ไล่โยเล่นะ
ไปเลยไปเลย
ของไม่พอใช่ไหม
ไม่ฆ่าไม่ได้หรอกมันมันไฟเก่งหมดอะ
ฉันเปิดประตูบ้านพี่พี่เปิดยังของพี่อ่ะ
ลองเปิดมาเปิดให้หน่อยเล่นอยู่
ได้ได้ได้ พี่แต่ได้ประคำสามนะพี่ไม่ตีจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเปิดประตูข้างบนในห้องน้ำให้
อะไร อะไร
โดดลงไปเปิดประตูนี่ให้ ประตูบ้านเราเลย โอ้ย โอ้ยอย่ายุ่งกับฉัน สิ
โอ้ยเว้ยจะตาย อ้า อ้าอ้า
เปิดให้แล้ว
รู้แล้ว
ไปละไปแล้วพี่ ฉันไปออกประตูบนนะ
อ้า เล่นก่อน
พี่ประคำประคำหนึ่งโยนลงไปอ่ะรูซ้าย
อ้า
พี่ประคำหนึ่งอีกอันหนึ่งโยนลงไปรูซ้าย เลือดเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่หรอก ได้เยอะอยู่แต่พี่เจ็บอ่ะ
พี่แต่ประคำหนึ่งลงไปอีกแล้วนะ
อืม
อ๋อ
ไม่ตายเพื่อนรัก
โอ้โอ้โอ้ยฉันจะตายกูจะตายแทนมันแล้วเนี่ยแป๊บนึง
ออกเลย
ออกแล้วออกแล้ว
เอาแล้วถ้าเพื่อนออกประตูกูกูทำไงน่ะ
พี่ก็ออกประตูข้างล่างไง
โอ้ยเฮียออกประตูจริง โอ้โหกูตาย
แย่แล้วไม่ประตูล่างเปิดให้แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมุมมองมันค้างอีกแล้ว
ตู้ล่างไหน
ประตูล่างผีล่างคนอ่ะเปิดให้แล้วอ่ะตรงบ้านเรา โอ้โอ้
มีประตูอื่นอีกไหม
นี่นี่นี่ประตูนี้ก็เปิดแล้วมั้งหรือเปล่าวะเพื่อนเปิดใช่ใช่
มึงแย่งประตูกูออกไอ้เพื่อนเวน ไอ้เหี้ยกูจะตาย โดนทิกต่อยเข้าไป ต่อยไม่ให้มันต่อยเราต่อยมันก่อนตอนที่มันจะต่อยเรา มันไม่ไหวเว้ยคือขอเล่นเล่นดีอะแล้วเพื่อนเราตายเราว่า อืม เรามาแค่สองคนอะ
อืม เขา